สวัสดีครับเพื่อนเดี๋ยวมาอยู่กับช่องน้องตั๊กกี้ครับ เมื่อพามาเบิ้งแทรกเตอร์ครับ บี ห้า บี ครับ แคท บี ห้า บี ครับ ช่วงล่างช่วงล่างไงครับ แอล จี พี หรือยังล่ะครับพวกงูครับ ดันลูกลังสต๊อกครับเปียกครับ สุดยอดเลยครับนี่ดันลูกลังเปียกครับนี่ ไอ้ก็รถไถครับรถไถมันจะบ่ได้ครับรถไถครับ รถไถมันจะ จะซี่เลยครับรถไถเนี่ยดินเหนียวแล้วครับ เอาเร่งเครื่องได้แล้วครับ รถดำน้อย ดันเกียร์เดียวครับ ตอนนี้เป็นใบมีดสไลด์สี่ทิศทางครับเนี่ย ใบมีดสไลด์สี่ทิศทางครับ ช่วงล่างใหญ่แล้วก็กว้างครับรุ่นนี้ครับ ไปพ้นกับผ่อนเครื่องครับบ่ฮู้ผ่อนเฮ็ดหยังครับ เดี๋ยวขับแนวนี้ก็บ่ฮู้ครับ ครับสิบล้อเท่บ่นี่ครับต้องหันนะครับ เดี๋ยวกระดันคุ้นไปเลยครับกันฝนครับ อันนี้เป็นเกียร์ตัดครับนี่ หาเกียร์เดินหน้าครับ หาเกียร์เดินหน้าหาเกียร์ถอยหลังครับเนี่ย นี่ครับพยายามถอยต้องผ่อนเครื่องครับมันเป็นเทคนิคเลยยังกับบ่ฮู้ครับ เบาเครื่องหรือมันเร็วโหดกับบ่ฮู้ครับ นี่อาจจะเกียร์อยู่ ก็เกียร์สองกับเกียร์สามนะครับเนี่ยอาจจะเกียร์สองครับเนี่ย ระบบเลี้ยวสเตอริงครับนี่น้ำมันครับระบบเลี้ยวน้ำมันครับเนี่ยว่ามันแห้งครับถ้าแห้งจะกระดึงอยู่มองงามขาครับ มองแห้งจะดึงอยู่งามขาครับ เกียร์ตัดก็จะ มันก็จะเร็วกว่าเกียร์ทอกันน้อยครับเป็นหลายเกียร์ครับ อันนี้เป็นใบแคทหาสิบเส้นครับนี่ แทรกเตอร์มันถามว่า แอล จี ที่ตีนเป็ดอีดีครับตีนเป็ดตีนไก่ใหญ่มันจังสิเป็นอัน ใบใหญ่ครับนี่ใบน้อยครับห้าสิบเส้นครับนี่ อ่าสตาร์ลิ่งบ่ดีก็ต้องเหยียบเบรกซอยนะครับเหยียบเบรกย่ำเลี้ยวซอยครับ คาดมือครับคาดมือดึงถอยครับดึงถอยมันจังสีเป็นเหยียบจังสีปล่อยคาดนะครับ เสียงเครื่องว่ามีเทอร์โบครับเครื่องไดเรกครับแต่ว่าเสียงมวลนี่ครับ ถ้ารุ่นมีเทอร์โบต้องเป็น ดี หก ดีครับ ต้องนี่เลยครับบอดี้แบบเดียวกันนะครับ แต่ว่ามีเทอร์โบครับ เอาไหวปะครับไหวปะครับเอาเมิดครับเมิด เมิดครับ เหยียบขึ้นบ่ได้ครับมันสูงครับ ถ้ารถไถแห้งสิบ่ได้เลยครับรถไถ แทรกเตอร์ก็ดีครับพยายามดินเปียกๆครับดินเปียกๆบวมๆนี่ครับได้เปรียบครับรถไถนี่ บ่ได้ครับรถไถบ่ไหวครับ หินก็บ่ถือว่าเปียกแห้งครับแต่พอซุ่มๆเลยครับ แต่ว่ารถไถนี่ยากอยู่ครับรถไถนี่ครับดันขึ้นโน่นอย่างดีมันครับนี่ แห้งสิบ่ได้เลยครับรถไถนี่ ถอยไปตั้งลำอยู่ครับ บิดแห้งบ่ได้ครับ ใช้มีดสไลด์เอียงหน้าเอียงหลังเลยครับเอียงได้ขางเลยครับที่ทิศทางบิดบ่ได้ที่รถเกียร์ครับ เดียวเดียวเลยครับ ตัดหัวเดียวเดียวครับ เป็นหัวฉีดไงครับหัวฉีดไงครับเนี่ย รถสภาพยัง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ครับเนี่ย ที่จริงกาดล่างมันจะเต็มนะครับกาดล่างมองรถเลยนะครับมันจะกาดมันจะเต็มหมดเลยครับ ชีวิตว่าให้ดินเขาเลยครับ เบาๆก็ขึ้นครับเร่งเบาๆลูกนาก็ขึ้นครับ เอารถดำมาแล้วครับ พังมาแล้วครับพังมาแล้วครับ เออ เอาลุยขี้ตมโซ่อีกครับ ลุยขี้ตมโซ่อีกครับ เอา ได้อยู่ครับ สับเกียร์แล้วครับ เอาสิพังขึ้นเลยครับพังขึ้นเลยครับขึ้นมาครับ โอ้บ่ขึ้นครับ แค่แล้วครับ เอาละคลิปนี้ก็ไว้สั้นแล้วครับขอบคุณที่รับชมช่องน้องตั๊กกี้ครับเดี๋ยวพบกันคลิปหน้าครับ